โหยกแรกครับ สานิตกับสตรูนกานี่ครับ เหนือกว่าทุกอย่างครับสำหรับสานิต แต่ว่ามาโดนนับท้ายยกครับไปโดนศอกสั้นหรือเปล่าครับ เมื่อสักครู่ผมดูไม่ทันเดี๋ยวดูใหม่ โอ้โหหวดแบบ นี่ครับมีขึ้นก้านคอแต่ว่าสตรูนกานี่ ไม่ออกอาการเลยครับ เจ็บแต่ไม่ออกอาการนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เป็นหมัดฮุกนะฮะ หมัดขวานะฮะ บักเข้าไปที่ คางนะฮะ เหนือกว่าแล้วครับหมัดหนักนะฮะต้องระวังนะครับ โอ้โหถ้าไม่โดนนับยกแรกครับสำหรับสานิตผมว่า กินขาดทั้งสองยกนะฮะ ยกสองนี้ บรรเลงเพลงเข่าให้กับสตรูนกานี่ชนิดที่เรียกได้ว่า ท้องไม่แข็งได้ยังไงครับเนี่ย นะฮะถ้าเป็นฝรั่งคนอื่นเนี่ยมันน่าจะท้องแข็งลงไปนอนชักดิ้นชักงอนะฮะแต่ไม่ใช่สำหรับสตรูนกานี่ครับ เตะจนแขนไหม้แทงเข่าจนแบบ หมดแรงยังไม่ร่วงลงไปให้กรรมการนับแปดเฉยเลยนะฮะ แกร่งจริงๆครับสตรูนกานี่ สานิตถ้าอยากเก็บชัยต้องเอานับคืนมานะฮะโดนน็อกครับสานิตโอ้โห หมดแรงเหมือนกันนะครับยกสามเห็นได้ชัดว่าเขาหมดแรง แต่เป็นฝั่งสตรูนกานี่โอ้โหผมอยากสอบถามมันจริงๆว่า ร่างกายมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย ยืนอยู่ได้ยังไงครับโดยเฉพาะยกสองโดนเพลงเข่าไปเยอะมาก ยกสามก็ยังโดนอีกแต่ก็ยังยืนไหวนะฮะ เข่าแบบเข้าเน้นๆนะเข่าของสานิตเข้าแบบเน้นๆเนี่ย แต่ว่า หมัดหนัก อาวุธหนักจริงๆครับและคือนี่ครับทนได้ทุกดอก นี่ฮะ คือ ถ้าไม่โดน นับหรือโดนน็อกผมว่าสานิตแบบโอ้โหแต่ลูกนี้ แบบ นี่ครับโดนดอกแรกก็ หลับกลางอากาศไปแล้วนะ ไม่มีการป้องกันตัวแล้วก็โดนซัดต่อก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเสียดายแทนครับ แต่แกร่งจริงต้องชมสตรูนกานี่ครับ แม่งแกร่งชิบหาย นะฮะ ท้องมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย มีทั้งแบบแทงแบบเผลอแล้วก็แทงแบบ ซึ่งซึ่งหน้าแต่ไม่มียุบเลยนะฮะ ดูแขน